สวัสดีครับ พบกับ Happy Berny Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะมา Unbox Succulent นะครับ เป็น EP ที่ 4 นะครับ แต่ว่ามันมาพร้อมกัน 3 กล่องขนาดนี้ <laughs> ผมว่าผมจะต้องทำเป็นไม่รู้จะเป็นยังไงนะ มันอาจจะเป็น EP 4 EP 5 6 7 8 มั้ง โอเค ก็งั้นไปดูกันเลยเนาะ EP 4 เอากล่องเล็กนี้ก่อนละกันเนาะ โอเคครับ ไปกันเลย อ้าว เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็อันนี้เป็นกล่องเล็กที่มาวันนี้นะครับ สั่งมาไม่รู้ว่าเป็นF มาจาก Facebook นะครับ ก็ร้านชื่อว่าอะไรมีไหมเนี่ยพงกัต cactus นะครับ โอเค ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ โอเค เรามา unbox กันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น EP ที่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นกุหลาบหินเนาะ แล้วก็สวยๆ โอเค อันนี้ดูไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ อันนี้ก็ใช้หนังสือพิมพ์เกาหลีเหมือนกันนะฮะ โอเค ห่อมา น่ากลัวอยู่ โอ้ฝุ่นเต็มเลย ไม่รู้ว่าโดนโยนหรือเปล่า มันมีรอยบุบนิดนึงนะครับ ของ J&T Express นะครับ โอเค น้องจะรอดไหม ไปดูกันอ้าว โอเค เริ่มเลย มีกี่อันเนี่ย 1 2อุ้ยมีข้างในอีก อ๋อ เดี๋ยวค่อยนับตอนจบแล้วกัน สวัสดีครับ อันนี้เป็นอันที่3แล้วนะ เอ๊ะวันนี้กล้องเป็นอะไรไม่รู้ อยู่ๆมันก็ตัดไป เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้อันที่1เนาะ อย่างนี้เนาะ โอเค สวยมากๆ อันแถม รู้สึกจะอันนี้อันแถม อันหนึ่ง เขาแถมให้ แล้วก็อันนี้อันที่2นะฮะ แน่นมากแล้วนะฮะ โอเค ซูมหน่อยนะฮะ ไม่รู้โดนโยนหรือเปล่า ทำไมมันเป็นฝุ่นฝุ่น มีรอยบุบเล็กๆที่กล่อง JT J โอ้ ตัวนี้ไอริสสวยมาก อ๋อซีดเลย ฉันร้องซีดเลย อ๋อมี กี่หัวโอ้ มี3หัวอุ้ยมีลูกเล็กอีก โอ้ยตัวนี้ผมมีไม่กี่ตัวด้วยชอบมากเลย เนี่ยเดี๋ยวต้องเลี้ยงไว้ ไม่ขายไม่เพาะพันธุ์ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เป่าฝุ่นหน่อย สวยไหม สวยไหมโดนแสงยิ่งสวยเห็นไหมเขียวเขียวแดงแดง นี่อันที่3ชอบไหมเพื่อนๆมันมีแค่ มันแบบสี่กีบ เป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ สีก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ ทำให้เราจำง่าย อย่างกุหลาบหินไอ EP ที่แล้วมันดูคล้ายๆกันไปหมดเนาะ แต่ก็สวยกันคนละแบบ มันก็จะเป็นเหมือนกันจัดดอกไม้อะถ้าเราเอามารวมๆกัน สีมันจะดู สีม่วงบ้างเขียวบ้าง อะไรอย่างเงี้ย นี่ โอ้อันนี้ก็สวยโอ้นี่แน่นแล้วเดี๋ยวคงต้อง ย้ายใส่กระถาง3นิ้ว นี่กระถาง2นิ้วนะ เนี่ยแน่นแล้วก็ใบอวบมาก เนาะ ถ้าเราเอาไปลงกระถาง3นิ้วเขาก็จะโตใหญ่ขึ้นมากนะ นี่อันนี้ก็เดี๋ยวเอาออก เห็นไหมเขาแน่นแล้วเขาไม่ไหวแล้วมันทรงเขาก็จะไม่สวยแต่เขาอยู่ในกระถาง2นิ้ว เป็นคู่อย่างเงี้ยมันก็ดูดีอ่ะมันก็ดูแบบ เนาะ มันก็ดูคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ต้นไม้ที่มันปลูกง่ายๆแต่ว่ามันดูแลง่ายมากก็คือแบบ ให้น้ำแค่ อาทิตย์ละ ครั้งสองครั้งพออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมาก ลืมรดน้ำเป็นอาทิตย์มันก็อยู่ได้อย่างนี้ไงแล้วมันก็อยู่ได้นานแล้วมันก็สวยด้วย ขออนุญาตเป่าโอ้อันนี้ แน่นมากเลย โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวอันนี้ต้องลงกระถางดินเผาแล้วเนี่ย ผมชอบมากเลย มันเหมือน แจกันดอกไม้อ่ะ แจกันดอกไม้1 2 3 4 5อุ้ยแตกเยอะเต็มไปหมดเลย เนี่ยแปลว่า เขาแย่งอาหารกัน จนจะหมดแล้วนะเนี่ย โอเค ก็ถือว่าคุ้มนะร้านนี้ร้านนี้ก็สวย สวยคุ้ม ร้านนี้ ร้านชื่ออะไรนะเมื่อกี้ พงกัด พงกัด cactus อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ FF มาจากใน Facebook ในกลุ่ม เฮ้ย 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 ตายไหมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โห ช้ำ บอบช้ำ โอ้มีสองหัว อ๋อสามหัว สี่หัวมั้ง โอ้ย น่ากลัวมากอันนี้การขนส่ง เดี๋ยวค่อยไป ดูแลมันอีกทีหนึ่ง แย่มาก ปังปีนาศมาก ปังปิปังปิ ปังปิ แต่ก็สวยอยู่นะเนี่ยเขาอยู่ ของเขาดีๆอยู่แล้วมันก็ ความการขนส่ง บางทีผมก็เฉลี่ยรู้สึกบางอันจะ60 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่โต แล้วมันก็จะเป็นดอกเล็กๆรวมกันอยู่ข้างใน หนึ่งกระถาง กระถางนี้เท่ากันหมดนะกระถาง2 นิ้ว เนี่ยไอ้ดอกโตๆมันก็จะแพงหน่อยเพราะมันต้องใช้เวลานาน เขาก็ต้องดูแล นี่สวยมากอันนี้ก็ยังไม่มี หมุนตัวให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ยสวยมาก จำชื่อไม่ได้ยัง เดี๋ยวรวบรวมชื่อก่อนรู้สึกจะอะไรแชมเปญหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ไปแล้ว7กระถางเนาะ4 5 6 7โอเค แล้วอันนี้กระถางที่8 9 10 11 12 13มี13กระถาง เนาะ13กระถางเอาให้จบใน EP นี้เลย13กระถาง นี่กระถางที่8เราต้องเบามือนะ ถึงเรารีบทำคลิปแต่เราก็ต้องเบาว้ายอันนี้ของแถม อันนี้ของแถมน่ารักมากเลย โอ้ยเฮ้ยอยู่ง่ายไหมเนี่ยหลุดออกมาหนึ่งแล้ว เฮ้ยอยู่ง่ายไหมเนี่ย โอเคโอ้ยอยู่ง่ายไหมเนี่ย โอเค เอ้ยขออภัยครับ เอ้ยสวยไหม สวยเนาะ เนี่ยดูดิ เป็นพุ่มๆอ่ะแล้วมันก็อวบน้ำเต่งๆหมดเลยอ่ะ เขียวๆเหลืองๆเป็นพุ่มๆเนี่ย เอาไปรวมๆอยู่กับพี่ๆเขา อันที่8แล้วไปอันที่9ต่อไปอันที่9 อันที่9อันที่9ว้าว โอ้ยหลุด โอ้โห โอ้โห อันนี้เสียหายหลายแสน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไปปลูกใหม่ จริงๆมันควรจะเป็นดอกเดียวกันไง เนี่ย ถ้าเขามาใส่มาอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ เนี่ย ใส่อย่างนี้มาไม่ดีเนาะ ไม่เป็นไรเขาอุตส่าห์แถมให้เรา เนี่ย จริงๆมันเนี่ยมันต้องเป็นใจเป็นดอกไง แปลว่ามัน เขาอาจจะ เพิ่งรดน้ำหรือยังไงแล้วมันใบมันร่วงง่ายไงประมาณนั้นต้องให้มันอดน้ำสักหน่อยนึงแล้วค่อยส่งมาเนาะ ก็ไม่เป็นไร พันนี้ก็ ยังไม่มี ดอกใหญ่ๆอย่างนี้ยังไม่มี9แล้วเนาะเมื่อกี้อันนี้อันที่10ไปต่อ เฮ้ยอันนี้ทำไมไม่มีสกอตเทป ไม่ค่อยประทับใจกับการ packing ของเขานะ แต่ว่าต้นไม้นี่ประทับใจ แต่การ packing ไม่ค่อยประทับใจ ประกอบกับJ&T คราวที่แล้วส่งมาดีนะ คราวที่แล้วส่งมาไม่มีร่วงเลย นี่อันนี้โอ้โหร่วงกรุบเลย ซีดเลยฉันร้องซีดเลยเอ้ยสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะเดี๋ยวแดดมันจะหมดนะเนี่ย เนี่ยร่วงอีกแล้ว เฮ้ยร่วงแต่ใจดอกมันยังสวยอยู่นะ แปลว่ามันเป็นกลีบที่เขาแถมหรือมันหลุดออกมาไม่รู้ เนาะ เดี๋ยวค่อยไปจะดูกัน เนี่ย โอ้ กว่ามันจะออกรากนะเนี่ยถ้าเราวางใบเอาใบอย่างเงี้ย ไปวางกว่ามันจะออกรากกว่ามันจะโตเป็นต้นนี้นะ โอ้ยอีกนานเลยอะ เนี่ยแต่เก็บไว้ก่อน 2-3 เดือน ช่วง 2-3 เดือน ที่มันยังไม่โตเนี่ยเราก็เลยต้องสั่งมาเชยชมก่อน สั่งมาเลี้ยงต่อเขาว่างั้นเถอะเอ้ย โอเค ลูกรอดไหมจ๊ะ ลูกรอดไหมจ๊ะว้าว อันนี้ลูกแข็งแรงใบหนาอวบอิ่มมาก สีม่วงสวย มีนวลด้วย ขออนุญาตเป่า ฝุ่นเล็กๆ ฝุ่นเล็กๆ Welcome to my home to my garden หลุดไปหนึ่งใบ นี้ทำท่าจะหลุด ยังไม่ยุ่งกับมันละกันเดี๋ยวพึ่ง เยอะละ <laughs> ใบร่วงๆอ่ะ เอาไปล่อรากไว้เยอะละให้มันอยู่กับต้นไปก่อน เป็นไงบ้างเพื่อนๆน่ารักไหม น่ารักเนาะ สีเทานะ สีเทาๆสีเผือกๆแสงตอนเย็นมันอาจจะใกล้จะหมดแล้วนะผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง พยายามจะรีบ unbox ให้เสร็จ เนาะ แล้วก็เหลืออีกสอง อัน ตอนนี้ไปเท่าไหร่ละ4 8 9 10 11 11แล้วนะ12 13สรุปมี13รายการนะ13รายการ13รายการ โอเค อีก2รายการเพื่อนๆ แต่แตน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  ขี้เกียจไปใส่เอฟเฟกต์เอง ต้องใส่เองเลย <laughs> เฮ้ยอันนี้โอเคไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้โอเค แต่รู้สึกจะซื้อซ้ำมาเยอะนะ โอ้แต่อันนี้มันแน่นไง เห็นน้องเขาแน่นแล้วเลยจับ มันสวยอะ่ะ จะจับเข้ามาไว้กระถางใหญ่ นี่ แน่นไหมแน่นเนาะเนี่ย1 2 3เบียดกันอยู่4เบียดกันเป็นแนวเดียวกันเลย1 2 3 4อุบเลยอะ แต่มันก็สวยไปอีกแบบนึงเนาะ เขาจัดแบบนี้ ธรรมชาติมันจัดของมันเองเนาะ อ้าวอันสุดท้ายครับ อันสิทธิ์ที่11ไป แผ่น <laughs> อันที่11จะเป็นอย่างไรอุ้ยสวยมากอันนี้ที่ชอบมากเลยเห็นในรูปอ่ะแต่ดินมันโอ้โห ขนส่ง ปังปีนาศมาก ชอบในรูปมากอ่ะ เห็นในรูปอยากได้เลยเพราะขอบมันเป็นสีแดงเห็นไหม ขอบมันเป็นสีแดงเนี่ยใบมันอวบสีเขียว เนี่ยแล้วเรายังไม่มีไง เราก็เลย เนี่ยแล้ว2ดอก ยังไม่รู้ชื่อพันธุ์นะ แต่เดี๋ยวค่อยไป grooming น้องอีกทีหนึ่ง อ่ะเอาเท่าที่ได้ก่อนนะเพื่อนๆ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหม โอเคไหม โอเคเนาะ โอเคไหม ชอบผมชอบมากนะครับอันนี้ โอเคเลยสวยครับ11อันโอเคสรุปร้านนี้ก็ โอเคไม่รู้ว่าเนี่ยเขาก็เขียนว่าอย่าโยนแล้วแต่ว่ามันมีรอยบุบเนาะ อ๋อเห็นรอยบุบไหมนี่ รอยบุบเล็กๆเนาะเขาอุตส่าห์เขียนมาแล้วเนาะ มันอาจจะ ไม่เป็นไรช่างมา ก็ เรา ต้องรับสภาพมันให้ได้เนาะ อันนี้ได้มาอีกเม็ดหนึ่งนี่สรุปให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเควันนี้เนาะ ที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ สวยไหมครับ แตน ตาแดนตาแดน โอเคพบกันใหม่ EP หน้านะครับ Unbox Succulent นะครับ by Berny นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ กดติดตามผมช่องทางอื่นๆ IG Facebook Page นะครับแล้วก็ หรือจะไปอุดหนุนกันใน Shopee ก็ได้นะครับ หรือว่า สั่งซื้อผ่าน IG ก็ได้เนาะโอเคก็วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับแล้ว ก็ใครรักหรือว่าใครชอบแบบเดียวกันก็มาคุยกันนะปรึกษากันเนาะเลี้ยงแล้วรอดหรือไม่นะครับพันธุ์ไหน ชอบพันธุ์ไหนไม่ชอบพันธุ์ไหนนะโอเคครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ